บ้านพระเสาเดิมเป็นบ้านเก่าแก่ของชาวขอม ต่อมาชาวส่วยจากจังหวัดศรีสะเกษบ้านโพนข่าโพนวัว เดินทางผ่านมาพร้อมกับพระธุดงค์และวานิชได้มาพักณที่แห่งนี้ ก่อนจะเดินทางไปร่วมงานก่อสร้างพระธาตุพนม แต่ยังเดินทางไม่ถึง ก็ได้ทราบข่าวการก่อสร้างขององค์พระธาตุพนมแล้วเสร็จ จึงได้พาพี่น้องที่ร่วมเดินทางตั้งรกรากณที่แห่งนี้ โดยใช้ชื่อบ้านว่าพระเสา ซึ่งเป็นภาษาอีสานดั้งเดิม มีความหมายว่าพระนั่งพักชั่วคราวขณะเดินทาง ต่อมาก็ได้เปลี่ยนชื่อเป็นบ้านพระเสาในปัจจุบัน หลวงปู่บุญตาวิสุทธสีโล ท่านเป็นบุตรของคณะเดินทาง เพื่อรำลึกถึงบิดามารดา จึงได้ก่อตั้งองค์พระธาตุเจดีย์มาตุภูมิ ขึ้นเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยสามสิบแปด และสร้างแล้วเสร็จในปี พศสองพันห้าร้อยสี่สิบ บนพื้นที่หนองสิม ซึ่งเป็นหนองน้ำเก่ามีเนื้อที่ประมาณ สี่ไร่ และด้วยความเคารพด้วยแรงศรัทธาของชาวตำบลพระเสาที่มีต่อองค์พระธาตุ จึงได้ร่วมใจบริจาคทั้งแรงกาย แรงทรัพย์ในการก่อสร้างองค์พระธาตุ ทำให้มีเนื้อที่ในการก่อสร้างทั้งหมด สิบเอ็ด ไร่ ซึ่งเป็นที่ตั้งขององค์พระธาตุในปัจจุบัน องค์พระธาตุบุญตามีรูปแบบเหมือนองค์พระธาตุพนม เพื่อบ่งบอกให้ลูกหลานได้รำลึกถึงจุดประสงค์ของบรรพบุรุษ ว่ามีความตั้งใจที่จะเดินทางไปร่วมงานก่อสร้างองค์พระธาตุพนม และได้ใช้ชื่อของหลวงปู่บุญตาเป็นชื่อขององค์พระธาตุมาจนปัจจุบัน วัดพระธาตุบุญตาตั้งอยู่บนพื้นที่หมู่ที่หนึ่ง ตำบลพระเสา อำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธร ซึ่งองค์พระธาตุมีฐานกว้าง แปด เมตร ยาว แปด เมตร ส่วนกลางมีความกว้าง หก เมตร ยาว หก เมตร ความสูงขององค์พระธาตุ สามสิบสาม เมตร ส่วนยอดขององค์พระธาตุเป็นฉัตรรูปทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัส ภายในองค์พระธาตุบุญตาบรรจุพระธาตุของพระอรหันต์ทั่วสารทิศ พร้อมด้วยทองคำหนัก สามสิบ บาท งบประมาณในการก่อสร้างองค์พระธาตุ สิบสี่ ล้านบาท ปัจจุบันพระครูบุญเจติยาธรเป็นเจ้าอาวาสวัดพระธาตุบุญตา ตลอดระยะเวลาที่ก่อสร้างแล้วเสร็จ ก็ได้มีชาวตำบลพระเสาและตำบลใกล้เคียง เดินทางมานมัสการองค์พระธาตุเป็นประจำทุกปี หลังจากนั้นปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ชุมชนตำบลพระเสาได้เสนอให้จัดเป็นงานประเพณีระดับตำบล เพื่อให้ทุกคนได้มาร่วมกันทำบุญและสรงน้ำองค์พระธาตุ โดยดำเนินการจัดงานนมัสการพระธาตุบุญตาที่เป็นองค์พระธาตุประจำตำบลพระเสา และให้องค์การบริหารส่วนตำบลพระเสาสนับสนุนการจัดกิจกรรมดังกล่าว โดยถือเอาวันที่ สิบสอง สิบสาม เมษายนของทุกปีเป็นวันจัดกิจกรรม ทำให้มีประชาชนจากทุกหมู่บ้านในเขตพื้นที่ตำบลพระเสาและพื้นที่ใกล้เคียงเดินทางมาร่วมกิจกรรมจำนวนมาก แสดงให้เห็นถึงความรัก ความศรัทธา ความสมัครสมานสามัคคี เป็นศูนย์รวมจิตใจของทุกคน และได้ปฏิบัติสืบทอดประเพณีนมัสการองค์พระธาตุบุญตามาจนปัจจุบัน กิจกรรมนมัสการพระธาตุบุญตา เกิดจากแรงศรัทธาของคนในชุมชน โดยในวันที่ สิบสอง เมษายน จะมีพิธีบวชชีพราหมณ์ วันที่ สิบสาม เมษายน จะเริ่มต้นพิธีด้วย พิธีทำบุญตักบาตรถวายสังฆทาน พิธีรำบวงสรวงพระธาตุบุญตา พิธีสรงน้ำรูปเหมือนหลวงปู่บุญตา พิธีสรงน้ำองค์พระธาตุ กิจกรรมรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุ กิจกรรมขนทรายเข้าวัดโดยการก่อเจดีย์ทราย และกิจกรรมการละเล่นพื้นบ้านงานวัดบ้านเรา วัตถุประสงค์ของการจัดงานนมัสการองค์พระธาตุบุญตา เพื่อเป็นการรักษาไว้ซึ่งขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงาม และความสมัครสมานสามัคคีของประชาชนในตำบลพระเสา เปิดโอกาสให้พุทธศาสนิกชนได้บำเพ็ญบุญกุศล ได้นมัสการองค์พระธาตุ ซึ่งเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวตำบลพระเสา เป็นการรำลึกถึงการก่อสร้างองค์พระธาตุ เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวในตำบลพระเสา จากเรื่องราวที่นำเสนอมาทั้งหมด บ่งบอกให้เห็นว่าประเพณีนมัสการพระธาตุบุญตา เป็นประเพณีที่มีความสำคัญต่อตำบลพระเสา แสดงให้เห็นถึงความศรัทธา ความกตัญญูที่มีต่อบรรพบุรุษ เกิดความสมัครสมานสามัคคี ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวของชาวตำบลพระเสา ถือเป็นประเพณีท้องถิ่นที่ดีงาม และสมควรสืบสานงานประเพณีนี้ให้คงอยู่คู่ชุมชนต่อไป